งานปัจฉิมนะคะ
บ๊ายบาย
เพื่อนของเรานะคะ เราจะจบม .3
โสดนะคะ ลง YouTube แต่โสดอยู่ค่ะ
นี่นะคะ เพื่อนของเราม.3 กับม .6 นะคะ
หันมาสิ โสดค่ะ โสดค่ะ อย่าลืมมาดูนะคะ วันนี้ปัจฉิมค่ะทุกคน น่าทุกคนเอออะ
เดี๋ยวถ้าถึงงานตอนไหนนะคะ จะกลับตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน เรื่องของเราเยอะมากนะคะ
ไปสิผูกให้บ่ เดี๋ยวกูผูกให้
ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เรามาให้ครูผูกแขนให้นะคะ ทุกคน ทำการปัจฉิมแล้วนะคะ นี่นะคะ ของที่เราได้ แล้วก็อยู่บนห้องนะคะ นี่นะคะ ค่ะเราก็ขึ้นมาบนห้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะของที่เราได้นะคะ แล้วก็
A few moments later.
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็ได้ ดอกไม้เยอะแยะนะคะ ทุกคน วันปัจฉิมม.3นะคะ ดอกกุหลาบเหี่ยวแล้วก็จะมาถึงบ้าน เราจะมารีวิวนะคะ ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ ทุกคน เราได้ตังค์นะคะ เรารวยค่ะทุกคน ขนมนมเนยนะคะ ทุกคน เราก็จะมาแกะว่าเพื่อนให้อะไรเราบ้างนะคะ อันนี้น่าจะจากหยกนะคะ เราเปิดดูกันเลย ในกล่องนี้นะคะ จะมี รูปการ์ตูนนะคะ มีการ์ดนะคะ เพื่อนเขียนว่า มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ ขนมอะไรอะ ขนมอันนี้นะคะ ทุกคน ขนมอะไรวะ มันเหมือน อะไรอะทันดองเหรอ แล้วก็ลูกอมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมกัน จะได้รู้ว่ามันคืออะไร ดอก เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เหมือน ทันอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรภาษากลาง ภาษากลางเขาเรียกว่าบักทันนะคะ เอาเลยค่ะ ดูก่อน แต่มันออกเปรี้ยวๆนิดนึง อันนี้จากเพื่อนหยกนะคะ ทุกคนนี่ใส่เลย อันนี้นะคะ เราให้เพื่อนนะคะ เพื่อนบิวนะคะ ทุกคน อันนี้เพื่อนกอไผ่นะคะ ทุกคน แล้วก็เพื่อนโมจิค่ะ อันนี้แยกกันนะคะ แต่เราใส่ด้วยกันเฉยๆ คนต่อไปเลย เอ้า ทุกคนทำไมมันติดกันอะดูสิ อันนี้ของเพื่อนฟุกนะคะ ทุกคน เพื่อนฟุก เห็นไหมอ่ะ มันกล้องมันกลับทางอ่ะ เราใส่กล้องหน้า แล้วก็ เพื่อนหนูแดงนะคะ เพื่อนหนูแดง อุ้ยแดดไม่ดีเลย นี่นะแสง ต่อไปนะคะ เพื่อนแพรนะคะ ต่อไปเลย เดี๋ยวเราแกะกล่องพวกนี้ก่อนนะ กล่องพวกนี้นะคะ จะได้ดูกัน หน้าซองเขียนว่ายินดีด้วยนะครับ จากเพื่อนนะคะ เพื่อนขวัญนะคะ ลองดูกันเลย ข้างในคืออะไร รูปเพื่อนนะคะ ทุกคน น่ารัก คนต่อไปเลย อ๋อ มันแตกออกจากกัน อันนี้จากใครวะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะคะทุกคน อ๋อ เพื่อนอายนะ เพื่อนอายค่ะ เพื่อนอาย ต่อไปนะคะ ขออภัยเสียงรถนะคะทุกคน ที่บ้านเราติดถนนก็เลยมีเสียงรถรบกวนนิดนึง เอา ซองต่อไปนะคะ จากเพื่อนบีมของเรานะคะ น้องแกะ ติดแน่นมากบีม ถ้าบีมเห็นนะ จะบอกเลยว่าติดแน่นมากแกะยาก ชี้เลยได้ไหมอ่ะ ไม่รู้จะเอากรรไกรมาตัดดี เดี๋ยวเราขอว่าไปนิดแป๊บนึงนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ แล้ว ทำ ขนมแฮมเบอร์เกอร์ ต่อไป ว้าว รูปของเรานะคะ รูปกลุ่มเรานะคะทุกคน น่ารักไปอีกกรุบกริบนะคะทุกคน นี่ อันนี้เรา อันนี้เพื่อนบีมนะคะ ทำไมสีมันซีดจังอะ ไม่เป็นไร แต่น่ารักดี เราชอบ 3 รูปนะคะ น่ารัก ขอบคุณนะ ใส่ถุงไว้ก่อน ซองไว้ก่อน คนต่อไปกันเลยนะคะทุกคน เราจะเปิดแบบรวดเร็ว จวดจ้า อ๋อ เพื่อนปิงปองจ้า แล้วก็ลูกอม ขอบคุณนะ ใส่ถุงไว้ก่อน ต่อไป ของใครเนี่ย อุ๊ยมันแตก หรือป้าเป็นอย่างนี้วะ ไม่แน่ใจ อ๋อ <laughs> มันแตกนะทุกคน เฮ้ย หรือมันต้องเป็นอย่างนี้ หรือเพื่อนต้องทำแบบนี้วะ อ๋อ เพื่อนแบบพัสลานะคะ เพื่อนหยกค่ะ โอ้ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันติดเลย นี่ค่ะ เพื่อนหยกของเรา น่ารัก ขอบคุณนะ อันนี้ค่ะ ข้างในเป็นโฟมอีนะคะทุกคน เรากลัวมันหกอ่ะ เราไม่ออกมาดีกว่า คนต่อไป โอ้ อันนี้ซองใหญ่มาก ก็หน้าเราเลยนะคะทุกคน หน้าเราเลย ชิมชิมชิมเราจะให้ทุกคนดูก่อนไม่เราเห็นเดี๋ยวนี้นะ เพื่อนเมย์นะคะทุกคนเพื่อนเมย์เพื่อนของเรา สวยจ้า จะเก็บไปอย่างดีเลย แล้วก็ ลูกอม3ก้อน ใส่ถุงไว้ก่อน ขอบคุณครับ คนต่อไป จากใครไม่รู้ <laughs> ขอดูก่อนนะ ซองน่ารัก ใครเนี่ย อ๋อเพื่อนเนย ขอบคุณนะ เรายังไม่ได้ให้ของเพื่อนเนยกับเพื่อนเดมเลย เราหาเพื่อนไม่เจอนะคะทุกคน ต่อไป ใช่สิ ซองนี้ดีกว่า นี่นะซองนี้นะคะทุกคน ช่ำช่ำช่ำใครอะ เพื่อนโฟมนะคะขอบคุณครับ เพื่อนน่ารักค่ะขอบคุณมาก จะเก็บไว้อย่างดีนะเก็บเป่า อ๋อมีอีกลูกเอ้ยไม่ใช่มีอีกลูก ชูชีชูชีชูชี นี่นะคะ เพื่อนไม่ได้เขียนว่าชูชีนะคะเราหมายถึง อะไรนะช่างเถอะ ต่อไปอู้เหลืออีกเยอะมากทุกคน เราจะเปิดแบบรวดเร็วนะคะ ลูกอม น่าจะ เอาขนมนั้นเราไปไหนขอกินก่อนแล้วกันอะไร อร่อยเอาไว้นี่ก่อน เปรี้ยว จากใครเนี่ย ตะดานาน แต่เพื่อนคนเดิมเพื่อนปี รูปกลุ่มของเราอีกเช่นเดิมนะคะขอบคุณครับ ทุกคนเห็นเราไหมนี่นะเราใช่หรือเปล่าไม่ใช่เราดินี่ใครเรา ตอนนั้นเราผมยาวตอนนี้เราตัดผมสั้นแล้ว มันเสียงดังอ่ะ เสียงดังขออภัยนะคะ ต่อไป ไฮ เพื่อนไฮก็ รูปเพื่อนไฮนะคะทุกคนขอบคุณมากจ้าจะเก็บไว้อย่างดีเลย เราก็ฉีดวันที่1 เมษายนนะคะ2564นะคะทุกคน คนต่อไปนะคะเพื่อนแฟ้มขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะอย่าลืมกันนะ อันนี้ใครล่ะ จำไม่ได้ <laughs> มันหลายคนอ่ะเราจำไม่ได้นี่นะคะรูปกลุ่มของเราอีกเช่นเดิมนะคะทุกคนเห็นเราไหมนี่เรานะคะ ก็ขนมเซี่ยงไฮ้ ต่อไป รวดเร็วอันนี้ของใครไม่รู้นะคะ โอ้ รวยแน่ขนมอะ เพื่อนออยของเรานะคะ ทุกคน แล้วก็มีขนม แล้วก็ลูกอมนี่นะคะขนมเซี่ยงไฮ้2แล้วก็ เลมอนบลูหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราจะใส่ซองไว้ขอบคุณครับจะเก็บไปอย่างดีครับ จบม.3แล้วเราก็ไปสอบม.4นะคะ ลืม ว่าเราเอาแบบซองก่อนใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ต่อไปของใคร ใครนะ โอ้สวย ของเพื่อนเดียนะคะ ทุกคนขอบคุณครับจะเก็บไปอย่างดีนะคะ เพื่อนเดียของเรานะคะ บ๊ายบาย ต่อไปเหลือซองสุดท้ายหรือเปล่าโอเคเหลือซองสุดท้ายนะคะทุกคน ซองสุดท้ายและท้ายสุด ทางไหนข้างบนทางไหนข้างล่าง ไม่ไปทางนี้ข้างล่างนะ ไปทางไหนข้างล่างมา ตัดเลยดีกว่า เฮ้ยมีตัดรูปเรื่อยสวยแล้ว ว่าแล้วไง ดูดิทุกคน ตัดมาปึ้งหนึ่งอ๋อเพื่อนนิวนะคะเพื่อนนิว ขอบคุณครับ แล้วก็ลูกอม เก็บครับใส่ซองไปรีวิวต่อ อันนี้เพื่อนโอนนะคะขอบคุณครับนี่เพื่อนโอนของเรานะคะแล้วก็ลูกกลุ่มแล้วก็ลูกคู่นะคะ เพื่อนโอนกับเราฮ่าขอบคุณครับจะเก็บไปอย่างดี น่ารัก อันนี้เพื่อนโมจินะคะห้อง10ค่ะขอบคุณครับ เพื่อนม่อนครับ3/1ครับขอบคุณค่ะ อันนี้เพื่อนเอ็นดูนะคะ ทุกคนน่ารักมากขอบคุณค่ะ จะเก็บไปอย่างดีเลยสวยมาก นี่ของเพื่อนนิกนะคะสวยมากขอบคุณค่ะ จะเก็บไปอย่างดีนะเพื่อนนิก อันนี้เพื่อนพิมพ์นะคะขอบคุณค่ะเพื่อนพิมพ์ มี2ลูกอ๋อ ขอบคุณมากจะเก็บไว้อย่างดีเลย อันนี้ของเพื่อน อะไรนะจำชื่อเพื่อนไม่ได้หรือเปล่า เราคิดแป๊บนึงนะติ๊กตอกติ๊กตอก เอาลืมชื่อเพื่อนซวยแล้วไง อ๋อเราคิดชื่อเพื่อนออกแล้วค่ะเพื่อนชื่อหมวยนะคะทุกคนเพื่อนหมวยเพื่อนกลุ่มเราเองอันนี้ก็จะเป็นรูปกลุ่มนะคะ รูปกลุ่มของเราสวยไหมทุกคนนี่นะทุกคน แล้วก็ รูปเรากับเพื่อนคู่กันนะคะ น่ารักจะเก็บไว้อย่างดีเลย จะเก็บไว้อย่างดีนะคะทุกคน เราจะไม่ลืมวันนี้แน่นอน อันนี้เพื่อนห้องสองนะคะขอบคุณค่ะจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นที่ปัจฉิมของเราที่เราทำนะคะ ปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่น่าหรือเปล่า <laughs> เหลือ4 อันเราลืมให้เพื่อนนะคะ ไม่ใช่ลืมให้เพื่อนสิเราหาเพื่อนไม่เจอ อันนี้นะคะก็จะเป็น เงินนะคะ 8,000 บาทก็รวยอ่ะ ก็รวยครับทุกคนเป็นไง 8,000 จิบจิบ วางไว้ โอ้อันนี้ครูให้นะคะทุกคน ขนมแซ่บๆนัวๆวาซาน แล้วก็ขนมอีกแซ่บๆนัวๆวาซาน เอาก็ขนมนะคะแซ่บๆนัวๆนะคะทุกคน ไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ทั้งหมดที่เราได้นะคะ ไม่มากแต่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคน เอาใหม่ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มางานปัจฉิมของเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับช่องโปรจนสา Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโปรจนสา Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ